แปดโมงสิบสี่ แปดโมงสิบสี่นาทีพี่น้อง เชอเชอโอ้ย เพื่อได้เกี่ยวในกระยงเมื่อหน้าเขานะเชอสวัสดีพี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะฮะอ้าวสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพี่น้องทุกคู่ทุกคน ยามเช้า เมื่อคืนนี่หนาวแฮง ปกติ ปกติ ถ้าหนาวนะ น้ำไม่อาบจ้ะ ไลฟ์สดขายแตงโมเมื่อคืนนี่ม่วนม่วนพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็มาซื้อซอยเด้อจ้า เชอะเชอะเชอะข้าวก็นานสุกแท้เดะข้าวเจ้า จะปะนานสุกแท้จักของไผของยาเด้อบาดนี้หมากโมเมื่อคืนนี้ก็เขียนชื่อไว้เรียบร้อย
เบิดบ่คือยังบ่หลาย
ยังบ่ทันระเบิด
เบิดแล้วอันนั้นน่ะ ปิดแล้ว เออ คุณพี่ทางอัน
มาดามเอาไปให้คู่อีกแน่เพิ่ม
คุณพี่คนสวยทางอังกฤษ
สบายดีพี่น้อง
โนโนนี่มาแบ่งอันนี้ไปให้ฝากไปให้อีเลิฟแหน่ให้แม่มี่เอาไปให้
แต่มองให้เลิฟเลยเด้อ
อินเลิฟนะฮะ ในกองนี่นะคุณพี่เพิ่นเมา
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่สาวจอย ให้ไก่น้อย ครอบครัวน้องแคท แล้วก็เจ๊สายแดก ครอบครัวสาวเอื้อย
อืม
ครอบครัวปาวา ครอบครัวบ่าวดาว
โอ้ดาวเนี่ยอะไร เดี๋ยวมันไล่ค่ะ
แต่ละคนเนาะสูมาแล้วก็จุดจะจุดจะบึมบั่มบึมบั่มไป อันนี้ไปไว้แจกนะฮะ เมื่อคืนนี้ม่วนม่วนแถมหนาวอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว ที่เหลือก็จัดการนี่เดมันเหลือแค่นี้พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะ <coughs> อันนี้สีเหลือง สีเหลืองหน่วยนิดหน่อยก็สุก โอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ใส่กระสอบนะแบบใส่ให้นี่นะ จะหน่วยปะ
แบ่งไปรถ อินเลิฟ
ใส่กระสอบน้ำมันมีอ่ะ
อืมเลือกเอา หกเจ็ดหน่วยพอแล้ว อันนี้ของไพสนี
อันน้องแมทเที่ยว
อ๋อผีเพียว
อ่านออกอ่านบ่ออก <laughs> เดี๋ยวเราซื้อก่อนมันมีหู
ขอบคุณพี่ๆทุกคน ของอีแม่เอาไปเบิดแล้วแม่นบ่
แม่
ไปวัดไปวา
เอาบ่กิน
เออ เพราะว่ายังหลายอยู่ ยังหลายครอบครัว
<laughs>
ไปให้อีเลิฟอันนี้นะ ตื่นขึ้นมายกพาข้าวกินนะใส่ป่นกบเฮ้ย แม่หยังอันนี้ แม่สาวเอื้อย หมากโม ผู้ใดได้เท้ามานี่
เดี๋ยวต้า
เท้าในสาย
น้องเล่า
อืม อากาศหนาวพี่น้อง มากินข้าวนะพี่น้อง ยังไง <coughs> กินเซ
ตอนละสอบก็เลยว่าสอบหนึ่งแบ่งกัน
สอบนำรางวัลนะให้แบ่งนำแบ่งให้เจ้นำ อืม ฮะ สบายดีพี่น้อง มันสิมาตอนได้มังมอนนะ
โอ้
อุ้ย
สวัสดีท่านผู้ชม
มีไข่ด้วย
ไข่ ปูขาย
อุ้ย
นั่น ไข่และน้ำมันมัน
ปูไข่ ทั้งไข่ทั้งน้ำมัน
ฮะ ไปไหน ไปใส่ ลงข้างล่างนะ ไปข้างบนไปเดินไปข้างบนเดี๋ยวก็เดินลงใส่หน้าประดังเด้อ ปิดประตูด้วยเป็ดมันเข้ามากินข้าวนะ ไปยังมาสิบหัวมือสั่นหาจงหายลุง
นั่นน่ะ
เอาเกลือนี่โรย
อืม แต่เพื่อนกินต้มเค็มพอแห้ง จะไม่ให้กินเกลืออีก
แล้วมาเวง
ผู้ใด
อาสูง แล้วมาเวงน้ำอาม
เราอยากกินมะ
ของเราได้เรา
อ่ะ
ของคู่ค่ะเขาแจกคู่เนาะ ใครจะกินมาแหวนแม่น้องเทพแจก น้องสาวก็จะแม่นดีแหละ บางม่วน บางม่วนน้ำผึ้งอะไร หนูซื้อให้พี่แล้วก็พี่ก็ไปวางขายที่ร้านนะพี่จะได้มีตังค์ใช้ น้ำผึ้งเลย
น้องโม่น้ำผึ้ง
เดี๋ยวซื้อเลขลอตเตอรี่กูอีก เจ้าสี่ใบ
จากใบก็
สงสัยคือเจ้าสี่ โอ้ยถือให้นั่งเถอะแม่ ที่จะโพสถูกกัน
ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็
น้องน้ำน่ะ
บักบักน้อยก็ลงไปน้ำเขาบ่ได้หนึ่ง
โอ้ยหนึ่ง หนูว่าน้องน้ำ
มันก็ขี่เปิดเปิดอยู่แทนที่มันสิลงไปน้ำลุงเนาะ
มันจะ มันจะเปิดไปเปิดมา
ลองไป ลองไป
ให้เอาขยะไปเผาหรือมันเอาขยะไปเผา ว่านอนเสียมมันมักโจกลงให้ลุงเด้อ เออเอาโจกไปให้ลุง เดี๋ยวก็ขึ้นมา
คนน้ำมันอยากไปน้ำเขาผู้เจ้านี่นะ
ขึ้นมาแล้วอ้วนไปเบิ่งคือว่าอ้วนหลุดไปกินเขาเขาเหยียบเขาถึกลงไปกับเห็นกล้วยแสดงว่าเขามาขี่รถอยู่เทิงหุ่นค่ะ
อืม
มากบอกนะ
บักอ้วน
ไปแล้วหมูไปเบิดเลย น้องน้ำน่ะสวยผิวเขาดีนะ อีกสี่ห้าปีน่ะมา มาหาผัวฝรั่งกับหนูเลย ใช่แล้วพวกน้องน้ำไปหาผัวฝรั่ง เอ้ย
ไปหาผัวฝรั่งไปหาผัวอะไรครับ
แล้วมันแนวลูกอย่าได้ใช่เลย
แม่ไปหาผัว นี่ เจ้าฝรั่งยายนอกจะสิอ้าสบายสุดแล้ว
ใหญ่เท่น
เจ้าเจ้าไอ้ขวดยากแท้
ใหญ่
ชีวิตจักเสียผัวฝรั่ง
ใหญ่นั่งเท่นเหรอไป นั่งเท่น
โอ้ย มันมาทมอ่องปูบละเอียดนี่ พอปลาน่ะ
จะเอามันปิ้งตัวนี้เองมา
ปลาเสื่อมมันใส่บ่
สายเผือกมาให้
มันมาใส่
อ้าวเสี่ยวมัน นี่เสี่ยวคุณยัง
บ้านดองยานงนะ บ่แล้วต้มเสฉวนน่ะเขากินเบิดบ่เดี๋ยวนี้
กินเบิร์แต่เศร้าคุณนะ
<laughs> ก็เข้มมันนะ
เออ
อีกหน่อยกินแล้ว
ดีมากเขาก็ใส่แต่แต่เศร้า
อืม บ่ได้ยากดอก ตามสื่ออย่างคนบ่กิน
ไม่พอค่ะแย่งกันนั่นนะ
เขามักเสร็จ
ป่นกบแซ่บมากเลย
แต่เมื่อคืน นี่หนูเปิดภาษีเห็นฉันอยู่เดี๋ยวภาษีเห็นสักที
อากาศหนาวจนบ่ได้เปิดพัดลมคืนน่ะ แถมบ่ได้อาบน้ำอีกจ้า
เออเทส่วนเลือแต่หมออะไรเอ่ย
หมดแล้ว
อืม
อีแมวขึ้นไปหาแล้วพอพายน่ะ
ขึ้นไปเช้า
พอพายซาจ่อยไปให้เรียบร้อยแล้ว
มาพานั่นอาจีนก็อาจีนแล้วขึ้นไปก็ไม่ชัดหรอก
อืม